หลายๆคนนะคะถามว่าบ้านต้นหอมของเรานะคะสระว่ายน้ำนี่มีขนาดเท่าไหร่ นี่เลยค่ะพาไปดูเลย ของเราสี่คูณเก้าแล้วก็ลึกเมตรห้าสิบค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะเราต้องมีนี่ค่ะสระเด็กด้วยนี่นะคะมีน้อยๆเมตรเมตรเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะคะทุกคน ซึ่งน้องๆก็สามารถมาเล่นน้ำได้สบายเลย แล้วก็ของเราจะมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วสไลเดอร์ของเราก็รับคนได้เยอะนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเล่นได้ทีพร้อมๆกันนะทุกคนมันอันตรายมากเลยนะรู้เปล่า นี่พามาเดินทัวร์เลย ส่วนสระว่ายน้ำของเรานะคะ จะเป็นระบบเกลือซึ่งสามารถนี่ มันจะออกเค็มๆหน่อยนะ แต่ก็ของเราไม่มีคลอรีนนะคะทุกคนเราไม่ได้ใส่คลอรีนแต่ระบบเกลือเกลือจะผลิตคลอรีนออกมาเองค่ะ โดยที่น้ำนะคะละมุนละไมต่อผิวมากๆเลย และหลายๆคนก็ถามเข้ามานะคะว่าเฮ้ยมาพักบ้านต้นหอมแล้วเราจะจอดรถตรงไหนอ่ะอะไรยังไงปลอดภัยไหมนี่ค่ะให้ดูเลยว่าแต่ละห้องนะคะก็คือจอดรถข้างๆห้องของตัวเองได้เลยเห็นไหมคะว่ามันสะดวกมากๆเลยทุกคนจอดปุ๊บก็ขึ้นห้องตัวเองได้ปั๊บเลยและที่สำคัญนะคะทุกห้องมีที่จอดรถส่วนตัวหมดเลยอันนี้นี่นี่นี่ห้องนี้จะเป็นห้องแฟลตใช่ไหม นี่ค่ะที่จอดรถก็สามารถจอดได้ถึงสองคันแบบนี้เลยนะคะส่วนอันนี้จะเป็นบ้านที่ติดริมสระว่ายน้ำค่ะหลังนี้นะคะห้องนี้เลยจะมีสองห้องนอนพักได้ สี่ถึงหก คนเนาะนี่ค่ะ ของเราจะเป็นพูลวิลล่าสไตล์รีสอร์ทนะทุกคนพักได้หกสิบคนไม่เกินนี้นะคะแต่ว่าเรารับขั้นต่ำเนี่ยสิบห้าคนอ่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะของเรามันมีขนาดใหญ่มากเลยทุกคนนี่เห็นไหมคะดูมุมกว้างๆแบบนี้นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนต่อไปนะคะเราจะพามาดูคาราโอเกะทุกคนมันจะเป็นคาราโอเกะตรงนี้เลยก็คือว่าเป็นคาราโอเกะ outdoor นี่นี่นี่สามารถแบบปาร์ตี้กันได้อย่างนี้เลยเห็นปะคะแล้วนั่งได้คนนั่งได้เยอะมากตรงนี้ได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบคนเนาะ อ่าที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากดื่มอะไรนี่เรามีตู้กดน้ำให้ด้วยทุกคนยามดึกยามดื่นมากดน้ำได้ตลอดเลยแล้วก็หยอดเหรียญอันนี้อันนี้หยอดหยอดแบงค์ส่วนตรงนี้หยอดเหรียญนะคะ สะดวกมากแต่ว่าตู้นี้ไม่สามารถขายแอลกอฮอล์ได้นะทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นกฎหมายเนาะกฎหมายบ้านเราเขายังไม่อนุมัตินะคะ มาถึงตรงนี้ทุกคนเห็นเตาปิ้งย่างของเราไหมนี่ของเราใช้สแตนเลสอย่างดีเลยนะคะและแล้วเราก็มีสองเตาค่ะมีเตาเล็กอันนี้ถือว่าเตาเล็กนะทุกคนนี่เห็นปะ นี่นี่แต่ส่วนอันนี้จะเป็นเตาปิ้งย่างขนาดใหญ่ค่ะนี่เวลามากันเยอะๆเราจะได้ไม่ต้องรอไงมาถึงก็ปิ้งได้เลยสะดวกสบายเนาะนี่ แล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นโต๊ะพูลนี่ไซส์มาตรฐานเลย เล่นได้หลายคนมีที่นั่งสำหรับเพื่อนๆที่นั่งตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่นั่งตรงนี้ด้วยอ่า บรรยากาศเลิศมากทุกคนนี่พามาดูเลย เห็นไหมว่าการที่เรานั่ง outdoor อ่ะมันดีนะมันมันสบายอ่ะโอเคอาจจะร้อนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะพอเย็นๆปุ๊บบรรยากาศมันก็จะดีไง โอเค วันนี้นะคะเล่าแค่นี้ก่อน ใครอยากให้ใหม่พาไปดูอะไรบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกส่วนของบ้านต้นหอมเลยนะคะ แจ้งมาได้เลยทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกัน บ๊ายบาย